ฮัลโหล test ฮัลโหล test ได้ยินไหมเอ่ย ทดสอบไมค์นะคะ ทดสอบไมค์นิดหน่อย <laughs> วันนี้ไม่ได้มา cast เกมอะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่มาทดสอบไมค์นะคะ มันไม่ได้ใช้มานานแล้วด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็ เริ่มมีไฟ ในการ cast เกม ก็อยากจะ cast เกมที่มันง่ายๆก่อน แล้วก็มีในเครื่องนะคะ ตอนนี้ในเครื่องก็เคยลบกันไปกับหมดแล้วเกมอ่ะ ก็มี สองอย่างเอง Dead Island นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ ไม่ cast ดีกว่าเกมนั้น เอาไว้คราวหลัง เผื่อมีใจใจสู้แล้วค่อยจะ cast ดีกว่า แต่อันนี้นะคะ เป็นเกมง่ายๆค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะ เดี๋ยวจะเข้าเลย ค่ะ เพลงที่ทุกคนฟังอยู่นะคะ ชื่อเพลงอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเป็น เอ่อ เพลงประกอบอนิเมะชื่อคิมินิโทโดเกะอ่ะ เป็น การ์ตูนญี่ปุ่น น่ารักมาก <laughs> ชอบมาก แต่ว่าใครสนใจก็เข้าไป search ใน Google เองแล้วกัน ตอนนี้ จะ search เกมที่เราจะ cast นะคะ อ่า เกมนี้รู้สึกว่าขึ้นต้นด้วยตัว H H นะคะ อาจจะแบบสงสัยกันว่าเกมไหน เป็นเกมแนว อะไรดี เกี่ยวกับ ปลูกผัก ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ จีบหญิง อ่า รู้เลยใช่ไหมคะว่าเกมอะไร แต่แน่ Harvest Moon นะคะ Harvest Moon เนี่ยมันมีหลายภาคด้วยกันเนาะ ซึ่ง ก็เล่นมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เล่นไม่ครบทุกภาคหรอก แต่ว่าภาคแรกที่เล่นรู้สึกจะเป็น นี่เลยค่ะ Harvest Moon Back to Nature ค่ะ อันนี้นะคะ เล่น อันแรกเลย จากนั้นก็ไปเล่นภาคผู้หญิงนะคะ ซึ่ง เล่นไม่ค่อยถูกนะคะ ภาคผู้หญิงเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังฝึกภาษาญี่ปุ่นนะว่า ไปได้ไม่เท่าไหร่ ไม่คืบหน้าก็เล่นอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็กัน เพราะว่าอังกฤษก็ยังไม่รอดเลย จากนั้นนะคะ Harvest Moon Back to Nature แล้วก็ไปเล่นอีกแบบนึงค่ะ Harvest Moon เหมือนกัน แต่เป็นภาค More Friend ค่ะ แล้วเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ จะเล่นตัวผู้ชายมันก็ไม่มันค่ะ เพราะว่าตัวผู้ชายมันจะจีบผู้หญิงได้ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ชอบนะคะ เราก็จะมาจีบผู้ชายกัน อ่า หน้าแรกของเกม โอ้ย นี่ไง ผู้ชายที่เราสามารถจะจีบได้ ไอ้พวกวัวไก่แกะม้านี่ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวนะ เอาข้างบนนะคะ ห้าคนนี้นะคะ ที่จริงจีบได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่า เอาที่มันหล่อๆนะคะ ก็มีห้าคนค่ะ คนแรกที่เมาส์ชี้อยู่นะคะ ชื่อว่าเกรย์ค่ะ เป็น เอ่อ ช่างอะไรดี นักขุดเหมืองแร่อะไรสักอย่างนี่แหละ คนนี้นะคะ คลิปนะคะ เอ่อ ตอนช่วงแรกๆนะคะ เราเขาจะไม่มีงานทำ เขาก็อยู่เฉยๆแล้วไปหมดนะคะ แล้วพอฤดู fall ฟู ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เขาก็จะมีงานทำ โอเค เราก็จะเป็นร้านไวน์ นี่ก็เป็นด็อกเตอร์ค่ะ เขาเป็นหมอประจำเมืองนี้ นี่ใครค่ะ เขาเป็นนิโกรนะคะ ไม่ใช่นะคะ เขาก็จะมาเฉพาะฤดูร้อนเท่านั้นนะคะ summer นะ ช่วง summer เขาจะมาขายของ ใช่ แล้วคนสุดท้ายนะคะ ตอแว่นนะคะ ตอแว่นซินเดอเรลนะคะ คนนี้ชื่อริกนะคะ เป็นพี่กับผู้หญิงผมสีชมพูนะคะ ชื่อบาบรินะคะ ริกนะคะ เป็นคนขี้บ่นขี้จูจี้จูจี้ แต่ว่าใจดีนะคะ ก็คิดว่าเลือกกันได้ตามใจชอบ แต่ว่า ก็แล้วแต่คนนะคะว่าจะจีบแบบไหน แต่เกมนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะจีบผู้ชายจีบหนุ่มๆอย่างเดียวนะคะ เราก็ทำอย่างอื่นนะ เช่นทำอาหารนะคะ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะ จะพูดปลูกสัตว์เลี้ยงพืชก็ไม่ได้เนาะ นี่ อันนี้เป็นภาค เอ่อ Friend of Mineral Town เนาะ ใช่ แต่เราพูดอย่างนี้ก็คงแบบว่าคนอาจจะแบบอยากเห็น แล้วก็ไม่เข้าใจนะคะว่ามันเป็นยังไง อ่า ภาคนี้มีเราสามารถมีลูกได้ด้วยนะคะ คุณจะอาจจะเคยเห็นแบบบ้านผู้ชายที่มีลูกนะ แต่ภาคนี้ผู้หญิงมีลูกได้ด้วย ใช่ ตัวเราเองเนี่ยแหละ อือหือ คุณจะสงสัยว่าเป็นยังไง แล้วก็ตื่นเต้นอยากรู้นะคะ แล้วก็ จัดให้ค่ะ แต่ว่าต้องเป็นคลิปหน้านะคะ แต่ว่าตามมาติดๆเลยค่ะ ค่ะ งั้นขอจบการเทสใหม่ ลองใหม่ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย